สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการลง mod เอ่อ The Sims สอง เพื่อให้ UI มันเป็น The Sims สี่ นะครับนะ ก็ไม่พูดมากนะครับ ตอนแรกก็เข้าลิงก์นี้ลิงก์นี้อยู่ด้านล่างนะครับ กดดาวน์โหลดเข้าไปนะครับ ตอนแรกนะครับ จากนั้นเราก็จะได้เป็นไฟล์ zip นะ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราทำการไปที่ Document ตรงนี้นะครับ หรือว่าเรียกว่าไฟล์เอกสารนะภาษาไทย เข้าไปที่ อี เอ Games นะครับนะ คุณก็จะเห็นคำว่า The Sims สอง Ultimate Collection นะครับ กดเข้าไป จากนั้นไปที่ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับนะ จากนั้นครับให้เราทำการคลิกขวานะครับผมเนาะ แล้วทำการสร้างโฟลเดอร์ใหม่นะครับ เขียนชื่อโฟลเดอร์ว่า clean ยู ไอ หรือว่าถ้าไม่ clean ยู ไอ ก็เขียนว่า ยู ไอ ก็พอนะครับ U กับ I ตัวใหญ่นะครับนะ จากนั้นนะครับ ในระหว่างเราสร้างโฟลเดอร์เสร็จนะครับ เราก็มาดูที่ดาวน์โหลดกด Ctrl J นะครับนะ เราก็จะเห็นว่าคุณนึ่งดาวน์โหลดนะครับ ไม่เป็นไรกดอีกรอบหนึ่งนะครับนะ เนาะ บางทีมันอาจจะขึ้น error แบบนี้นะครับ เราก็ใจเย็นๆนะ เห็นไหมมันขึ้นอีกแล้ว ไม่เป็นไรเรากดอีกนะครับนะ เออ สงสัยเน็ตบ้านผมมีปัญหานะ หรือไม่ก็ทางเว็บนะครับ กดอีกเข้าไปนะครับนะ เออ นั่นแหละนะครับ กว่าจะได้ไฟล์นี้กดประมาณสี่รอบนะครับ อ่า ได้แล้วตอนนี้ ให้เราทำการกดเปิดโฟลเดอร์ครับ จากนั้นให้เราทำการคลิกขวาแล้วไปที่ extract all ตรงนี้นะครับนะ เสร็จแล้วก็ติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วกด extract นะครับผม ทีนี้เราก็จะได้เป็นโฟลเดอร์สำหรับลง ยู ไอ นะครับนะ ซึ่งผมจะข้ามตรงที่มันเป็น cursor หรือว่ารูปเมาส์รูปรูปอะไรพวกนี้ทิ้งไปนะครับนะ จากนั้นนะครับให้เราทำการไปที่ to download ตรงนี้นะครับนะ to download folder นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ทีนี้เนี่ยให้เราเปิดให้เราเปิดไอ้โฟลเดอร์ที่เราสร้าง ยู ไอ ตรงนี้ค้างไว้ด้วยนะครับนะ คลิกเข้าไปว่างๆ แล้วก็ดูตรงนี้ <coughs> ก่อนอื่นให้ลากอันนี้เข้ามาเลยนะครับ ลากตรงนี้เข้ามานะครับ อันแรกเลยนะ package file ตัวนี้ลากเข้ามาครับ อ้าว หลังจากนั้นให้เราทำการเลือก มันบอกว่า choose one clean ยู ไอ นะครับนะ มันบอกให้เราเลือก วิธีการเลือกก็ดูกดดูรูปภาพ มันจะให้เราเลือก อ่า อันนี้เป็นขนาดตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับนะ ก็ให้เราเลือกขนาดที่เราต้องการนะครับนะ มันจะมีบอกตรงนี้ว่าต้องการขนาดเท่าไหร่ อ่า แปลว่าเราต้องเลือกตรงนี้ถ้าเราอยากได้เป็น Full เอช ดี นะ หนึ่งเก้าสองศูนย์ additional นะครับ ตรงนี้ พอเรา อ่า เราก็ลบอันที่มันเราไม่เอานะครับ ออก อย่างนี้ เออ ไม่ต้องลบก็ได้ เราเลือกอันที่เราเอานะครับนะ ย้ายมา นี่อย่างนี้นะครับนะ อันต่อไปเราก็ไปดูเลยนะครับ คลิกเข้าไปโฟลเดอร์ที่สอง อ่า มันบอกว่าอะไร อยากได้แบบนี้อันซ้ายหรืออันขวา ถ้าอยากได้อันขวาเราก็ลากชื่อไฟล์ตรงนี้ เราก็ลากมันมา ลากมันมาตรงนี้ นะครับผมเนาะ ของใครเนี่ยอาจจะอาจจะชอบไม่เหมือนกันนะ แต่ต้องดูคุณไอขนาดด้วยนะครับ ขนาดมันต้องตรงกันนะ อ่ะไปดูอันต่อไปนะครับนะ Clean ยู ไอ อ่า ตรงนี้ อยากได้แบบไหนดีซ้ายหรืออันขวา ของผมโนมินตรงนี้ดีกว่านะครับนะ ลากมานะครับ อ่า อันต่อไป โอ้ อ่ะ อันนี้ไปแล้วนะครับ อันนี้ เออ อันนี้แหละนะครับ ก็ดูให้ครบ remove all possible อ่า อันนี้เลือกอันนี้นะครับ เลือกแล้วก็ย้ายมานะครับนะ เออ ครบหรือยังนะครับ อืมอยากได้ Family แบบไหนดีนะครับ อืม แบบนี้ดีกว่า แบบ default เลือก default ครับ อืม อ่ะ แล้วเราก็ไปถึงไหนแล้วเนี่ย อ่ะ ตัวนี้ครับ ดูนี่มีสองอัน อยากได้แบบไหน อันแรกหรืออันที่สอง อ่า อันแรกดีกว่า แล้วก็ย้ายมานะครับนะ อืม โอเค Sim Menu อ่า อยากได้ซิมอยู่ข้างบน หรือไม่อยากให้อยู่ ก็เลือกอันใดอันหนึ่ง ตอน appear ก็คือไม่อยู่ appear แปลว่าอยู่นะครับนะ ครบหรือยังนะ อ่ะ เหลืออันสุดท้าย เฮ้ย เหลือสองอันสุดท้ายนะ อันนี้ vertical เราเราก็เลือกอันนี้ไม่มีนะ ดูตรงนี้ นี่ลูกศรนี่ อ่า เราเลือก vertical ด้วย horizon vertical นะครับ อืม อ่า แบบไหนดี ซ้ายหรือขวา นะ เป็นผมเลือกอันขวานะครับ อ่า น่าจะครบละ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่ะ ดูดิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่า ครบละ เนาะ ถ้าเลือกครบเนี่ย มันจะมีเก้าไฟล์นะ นะครับผมเนาะ อ่า ครบเสร็จทำไง ก็เปิดเกมเลยนะครับ ไม่มีปัญหานะ อืม นี่ครับ ก็จะเป็นไฟล์แพ็คใหม่ อ่า ไปเลยนะครับนะ เปิดเกมเลยนะครับ เปิด อ่า ผ่านตัว setting ตัวนี้แล้วกันนะครับผมเนาะ อ่า ก็ไปเช็คกราฟิกนะ ปรับเป็น High นะ ถึงภาพจะได้ออกมาดี Save and Play นะครับนะ เรียบร้อยนะครับ ก็จบไปนะครับนะ อืม นี่จอมันจะดำนานหน่อย แต่ไม่เป็นไรนะครับนะ ขออนุญาตปรับซาวก่อน ปรับเสียงเล็กน้อยครับ จอดำไปแล้ว อ่ะ ปรับเรียบร้อย อ่ะ มาดูกันนะครับนะ เออ นั่นแหละ อืม นี่เป็นไง ประมาณนี้ละกันเนี่ย เห็นไหม มันจะมีบั๊กเล็กน้อยนะครับนะ ก็ไม่ได้ไปสนใจเยอะนะ เพราะเราไม่ได้ลบไอ้ ยู ไอ ตัวเก่าด้วย เราใช้ลงทับไปเลยของ mod นะ อ่า มา มาดูกันนะครับ อืม อ่ะ ดูเข้า เข้า เข้า เข้าบ้านหลังนี้เลยกัน อ่า สังเกตนี่มาแล้วนะครับนะ นี่เรียบร้อย มาคุณภาพมันก็ ก็ดีนะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันจะดีเลยนะครับนะ นี่เป็นภาษาไทย แต่ว่ามันก็เขียนมาโอเคอยู่ เห็นไหม ซิมกลัว กลัวไฟ นั่นเป็นความคิดที่ฉลาด อ่ะ โอเคนะครับ ประมาณนี้ละกันนะครับนะ เออ นะ แล้วก็ค้างเล็กน้อยนะครับนะ เพราะว่ากราฟิกผมปรับเป็น อัลตร้า นะครับ อืม ดูดิ อ่ะ โอเคนะครับนะ ก็ประมาณนี้ หวังว่ามีประโยชน์ ใครงงๆตรงไหนก็ถามมา ถามมาได้นะครับนะ นะครับ ใครไม่เข้าใจหรือไม่เข้าใจเลยพี่ทำไม่ได้เลยนะ ให้อยากให้ผมทำให้ก็ได้นะครับ สุดท้ายนี้ที่ผมลงที่ผมสอนลงเนี่ย มันเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวเถื่อนนะ ตัวแท้ก็ทำได้ ตัวแท้ก็ลงได้ ลงแบบเดียวกันเลยนะครับผมเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะมีการสอนวิธีการซื้อ อ่า ตัวเกมแท้ละกันนะครับนะ โอเค ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะ หวังว่ามีประโยชน์แล้วก็ see you again นะครับ บ๊ายบาย